สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมไป เลาะป่าเลาะดงอีกแล้วนะครับ หาแนวกินแลงครับพี่น้องครับ เข้าแถวลาบซาบเลยเห็ดระโงก กำลังไข่ครับพี่น้องครับ ไข่เห็ดระโงกครับ อุ้ยกำลังงามๆเลยครับ สำหรับมื้อนี้ก็วันที่ 23 สิงหา 2565 เด้อครับเด้อมื้อนี้ ก็สิไปเก็บเห็ดอีกแล้วครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่ง เห็ดระโงกเข้าแถวครับพี่น้อง เข้าแถวเรียงแถวลาบซาบเลย กำลังสิพ่นดินนะครับ กำลังไข่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ หลังจาก คนห่างๆแหน่แล้วก็เลยเข้ามา เข้าป่ามาย่างเลาะเล่นหว่าง 4 โมงแลงนะครับมื้อนี้ ผลงานสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง เห็ดระโงกเข้าแถวครับ โอ้ยมาพ้อเห็ดปวกหลงมาแต่ไสน้อสองดอกนี่ เอาจัดไปครับพี่น้องครับ สองดอก เห็ดระโงกเห็ดปวกครับ มาได้จั่งใดน้อนี่หลงป่าหลงดงมาจั่งใด หลงโคกมาแต่ไสน้อจำบ้านบ่ได้บ่ หลงโคกมาสองดอกเอาจัดไปพี่น้อง เห็ดเผิ้งตองก็ออกนะครับ ท่านผู้ชมครับเห็ดเผิ้งตองนะครับ นี่ครับเห็ดเผิ้งตองก็ออกปลายๆห่างๆนะครับแต่ ผมจะบ่ค่อยได้ถ่ายปานใดครับเห็ดเผิ้งตองครับ เพราะว่ามื้อนี้สิพาท่านพี่น้องไปเบิ่ง เห็ดระโงกเข้าแถวนะครับ เป็นจั่งใดครับ เห็ดระโงกเข้าแถว มาหาเก็บเดนเขาครับพี่น้องแต่ว่าก็ พ้อแล้วครับนี่ครับ ดอกนี่ใหญ่นะครับพี่น้องครับ ดอกใหญ่งามครับเห็ดระโงกรอบนี้เป็นรอบสองแล้วครับ รอบแรกเพิ่นออกไปรอบหนึ่งนะครับแต่ว่ารอบนี้เป็นรอบออกรอบใหม่นะครับรอบนี้ ดอกใหญ่งามดีครับ มีบ่จักดอกโอ้สองดอก ออกคู่กันอยู่ครับ โพนนี่จอมปลวกน้อยๆนี่ก็ออกคู่กันอยู่สองดอกนะครับ ดอกใหญ่ครับจะมีแต่ไข่แหละครับเพราะว่า ผมออกมาช่วง ใกล้สิมืดแล้วครับค่ำๆครับ4 โมงแลงนี่ก็เลย ตอนเช้า น่าจะยังบ่ทันโผล่นะครับนี่ชุดนี้เพราะว่า คนก็หลายพอสมควรครับมื้อนี้ครับ แต่ว่าหมู่เพิ่นออกจากป่าไปหมดแล้วครับผมก็เลยเข้ามาครับ ดอกงามดีครับพี่น้องครับ เห็ดระโงกนี่มันสิลักษณะกลมๆนะครับผิวมันจะเรียบๆนะครับ ก่อนจะเป็นดอกก็จะเป็นไข่ก่อนนะครับเห็ดระโงก นี่ครับไข่จะเป็นไข่กลมนะครับลักษณะจะเป็นกลมๆเลยนะครับ ดอกบานจักสิมีบ่ล่ะครับมื้อนี้ครับเพราะว่า คนหลายนะครับ คนหลายเขาเก็บไปก่อนแล้วนะครับ ผมเข้ามา ที่หลังเขาอาศัยจังหวะช่วงคนห่างๆแล้วเขามาครับ นี่ครับจะออกคู่นะครับ ออกคู่กันนะครับนี่ กำลังดันดินขึ้นมามาอยู่พ้นดินขึ้นมาแล้วครับ เนาะน่าจะออกช่วงแดดๆนะครับเพราะว่าถ้าเพิ่นถืกแดดแล้วเพิ่นจะขึ้นไวนะครับ เห็ดระโงกครับ มื้อเช้านี่น่าจะอยู่นำดินอยู่นะครับ อยู่ใต้ดินที่คนแนมบ่เห็นนะครับ พอเจอแดดก็เข้าดันขึ้นมานะครับ นี่ครับ มี 2-3 ดอกอยู่ครับหม้องนี้ครับนี่คู่หนึ่งอีกแล้วครับนี่ออกเป็นคู่นะครับ ออกเป็นคู่ครับพี่น้องครับ กลมนะครับเห็ดระโงกลักษณะเบิ่งเห็ดระโงกก็เบิ่งลักษณะกลมๆนะครับ กลมแล้วก็ผิวจะเรียบๆนะครับ นี่ครับไข่เห็ดระโงกครับ พ้อแต่ไข่ครับมื้อนี้ครับเพราะว่าดอกบานคือสิบ่พ้อนี่ก็ออกคู่แล้วครับ พี่น้องบ่คู่แล้วครับหม้องนี้ครับพี่น้องมาเบิ่งครับเข้าแถวแล้วครับ เข้าแถวแล้วครับนี่ครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ1 2 3 4 5 6 7อ้าวเข้าแถวแล้วครับพี่น้อง เป็นจังไดครับ สิมาสายอยู่แต่ว่าก็หมานคือกันครับเข้าแถวแล้วครับ1 2 3 4 5 5ดอกนะครับอยู่ทางใต้ดินจะมีอีกบ่ครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งนะครับติดตามชมนะครับพี่น้องครับ1 6แล้วครับพี่น้อง เข้าแถวนี่6ตอนเลี้ยง6เลยครับนี่ครับ เต็มกำอาญาเลยครับหม่องนี้หม่องเดียวครับ นี่ครับพี่น้องครับ เข้าแถวอีหลีครับโอ้ยดอกน้อยบ่เอาเลยครับดอกน้อยจะบ่เอานะครับมีดอกน้อยอีก3ดอกดอกใหญ่ อีก7นะครับเข้าแถวอยู่นะครับนี่ดอกน้อยจะถมไว้นะครับมื้อเช้าว่าสิมาเบิ่งสิทันเพิ่นบ่ครับ ถมไว้ก่อนครับดอกน้อยครับ บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดก็ มันน้อยแฮงก็น้อยเกินก็บ่เอานะครับ เอาดอกใหญ่ไปแล้วครับเข้าแถว7ดอกนะครับ เบิ่งอีกมีอีกบ่บ่มีถมไว้ตัวน้อย เดี๋ยวตัวน้อยมื้อเช้าเดี๋ยวสิไปเอาแต่เช้าเลยเบิ่งเป็นจั่งใด นี่ข้างๆกันนี่ก็มีอีกครับนี่เป็นมีคู่บ่ เห็ดระโงกเหลืองนะครับนี่ตัวนี้รู้สึกว่าจะพ่นออกมาแล้วนิดหน่อยนะครับ แตกออกมาเป็นดอกเหลืองนะครับมื้อเช้าก็จะบานนะครับ มื้อเช้านี่จุ่มอย่างงามเลยแหละครับนี่ ออกคู่กันครับเพิ่นออกคู่กันนะครับ ก็จะเก็บไปจนฮอดตะเวนตกดินก็สิเซานะครับพี่น้องตั้งแต่4 โมงแลงนี่แหละได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น นี่ครับ ลี้อยู่ในพุ่มไม้นี่บังต้นไม้นะครับตัวนี้น่าจะ คนย่างไปย่างมาย้านแต่เขาเหยียบนะครับมัน กลมนะครับ ดินแตกๆนี่หยังพี่น้อง แกะเบิ่งครับโอ้ยดินแตกอยู่ในดินนะครับแต่รู้สึกว่าดินแตกนะครับปานออกปานเห็ดเผาะเลยครับ ดินแตกลองเคลียร์เบิ่งนี่เคลียร์เบิ่งดินแตกเบิ่งเป็นจั่งใด มีจักดอก มีคู่บ่ ดินแตกงัดขึ้นมา เป็นจั่งใด บ่ออกโอ้ยเสียดายเด้ บาดไปดอกหนึ่งครับ มี3ครับแต่ว่าดอกหนึ่งถือมีดไปแล้ว นี่มาเบิ่ง โอ้ยรู้สึกอากาศ ห่มไม้มันก็มืดๆแน่แล้วครับมันสิเริ่มเข้าค่ำแน่แล้วครับนี่ ยังมีอยู่ครับนี่ ดินแตกๆนะครับดูบริเวณใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับมาพ้อเห็ดผึ้งหวานนะครับ เห็ดผึ้งหวาน เอาเปิดแฟลชให้เบิ่งแหน่ครับ เห็ดผึ้งหวานโอ้ยกำลัง อย่างงามเลยตัวนี้ ยังมีเห็ดผึ้งหลงเหลือคือกันครับพี่น้อง นี่ครับดอกบานครับพี่น้องครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมก็อย่าลืมกด ติดตามให้ด้วยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ทำคลิปนะครับ นี่ครับแต่เพิ่นพ่นดินขึ้นมาแล้วเพิ่นจะเป็นจะบานจังซี่แหละครับแต่อยู่ในดินเนี่ยเพิ่นจะกลมๆนะครับเห็ดระโงกครับ นี่ครับพ่นขึ้นมาแล้วครับ สำหรับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปเนี่ยด้วยครับเด้อ กดกระดิ่ง เพื่อการแจ้งเตือนคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ